สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเตะที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในเวลา1ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเรานะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายแบงคอกชนะไป 1 นัด และเสมอกันไป 2 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของเมืองทอง ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับชลบุรี 2-1 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของแบงคอกเสมอ 2 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์1-0 ในความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านเมืองทองไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกรกฎพิพัฒน์นัดดา หลัง 4 ตัวทริสตองโด ชองบิลลอง ส่งวุฒิใคร่ควร สถาบรแดงสี กลางคู่พิชาอุทา การนลินถาวรศักดิ์3ตัวลุกวิลเลียมป๊อป ปรเมศอาจวิไล เจริญศักดิ์วงกตส่วนหน้าเป้าสเตฟานเชโปวิชและในส่วนความพร้อมของแบงคอกจะไม่มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่บาดเจ็บยาว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าแบงคอกจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม หลัง 4 ตัวนิติพงษ์เสลานนท์สุพรรณทองสง เอเวอร์ตันกอนซาเวตพิรพัฒน์โนชยา กลางคู่ปอกเก้าอนันต์ทศวรรษลิมวรรณเสถียร3ตัวลุกลุงลัดภูมิจันทึก บาเซลเจลาเดมามูสดาฮัดดา ส่วนหน้าเป้าวิลเลียมโมตาผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเมืองทองจะมาเน้นบีบบอลแดนกลางอาศัยจังหวะผิดพลาดของผู้เล่นแบงคอกและโจมตีเร็ว และในส่วนของแบงคอกจะมาเน้นคลองบอลบุกเจาะต้นมินเส้นสลับยิงไกลโจมตีแนวรับของเมืองทองอย่างแน่นอน ทางด้านของเมืองทอง ฟอร์มช่วงเลกแรก พวกเขาก็ถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นมาก เพราะพวกเขาเก็บได้เพียงแค่ 18 แต้มจากการลงสนามทั้งหมด 15 นัด แถมยังแพ้ไปถึง 7 นัด ซึ่งบ่งบอกถึงปัญหาในเกมรับของทีมเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงปิดเลกแรกพวกเขาก็ได้เสริมทัพมาแก้ปัญหาของทีมทั้งแดนกลางและแดนหลัง และยังได้เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่หายจากอาการบาดเจ็บ มาเป็นตัวเลือกแดนกลาง และทดแทนวีรเทพป้อมพันธ์ที่ย้ายไปซบแบงคอกทำให้ช่วงเลก 2 นี้ เมืองทองจึงมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก จึงน่าสนใจว่าทีมจะปรับจูนวิธีการเล่นได้ลงตัวขนาดไหน เกมที่จะพบกับแบงคอกนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยทีเดียว ว่าเมืองทองจะกลับมาในทิศทางใดในช่วงเลก 2 นี้ และในส่วนของแบงคอกหลังจากช่วงท้ายเลกแรกที่พวกเขาฟอร์มตกลงไปจากการไม่ชนะใครมาเลย 3 นัดติด แถมเกมล่าสุดยังพลาดท่าแพ้กับบุรีรัมย์ทีมลุ้นแชมป์โดยตรงของพวกเขามา ทำให้แบงคอกนำที่ 2 อย่างบุรีรัมย์เหลือเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นทำให้แบงคอกเดินหน้าปรับทีมด้วยการเสริมวีรเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องจอมคลาสสิกจากเมืองทอง มาเพิ่มประสิทธิภาพในแดนกลาง และทดแทนการขาดหายของฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่บาดเจ็บยาวทำให้เกมแดนกลางของแบงคอกในช่วงเลก 2 นี้น่ากลัวขึ้นไปอีกเป็นกอง นัดนี้พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทัพกิเลนผยอง ที่อยู่ในช่วงปรับทีมครั้งใหญ่ พวกเขาจึงมีความได้เปรียบนิดๆในเรื่องของความเข้าใจเกมของนักเตะที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมมากมายนัก เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่เมืองทองกำลังอยู่ในช่วงการปรับจูนทีมของนักเตะใหม่และนักเตะเก่า จึงทำให้ส่งผลถึงความต่อเนื่องในเกมไม่มากก็น้อย ประกอบกับแบงคอกไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมอะไรมากมายนัก ยังคงเน้นสภาพทีมเวิร์กที่ลงตัวเหมือนเดิม แถมยังได้อาวุธหนักอย่างจานเตอร์เข้ามาเสริมแกร่ง นัดนี้จึงหวังว่าแบงคอกจะบุกไปเฉือนชนะเมืองทองได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ